ชมรายการเส้นทางบันเทิงและการถ่ายทอดสดมวยวันลุมพินีเป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อนูปวาโท อนูปคาโต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ
ภาพปิดท้ายข่าวนี้ครับเป็นภาพการซ้อมรบของกองทัพเรือรัสเซียด้วยการยิงจรวดนำวิถีคาลิบจากเรือดำน้ำที่อยู่ในบริเวณทะเลญี่ปุ่นไปโจมตีเป้าหมายบนบกที่อยู่ห่างออกไปกว่า หนึ่งพัน เมตรได้อย่างแม่นยำโดยจรวดนำวิถีชนิดนี้ยังถูกนำไปใช้ทำสงครามกับยูเครนด้วยลาไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ